หลังจากที่หมอของขวัญออกมาประกาศว่าจะจ้างดิวอริสราหนึ่งล้านบาท ให้มาไลฟ์สดขายของ และขอจ่ายตรงไปที่เมย์วาสนาที่เป็นเจ้าหนี้ของดิวไปเลย แต่ล่าสุดไม่รู้ไปตกลงกันยังไง เพราะหมอของขวัญออกมาไลฟ์เดือดมาก บอกจนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ดิวจะตกลงรับงานไหม แต่ที่แน่ๆคือเลือกแค่จะรีวิวอย่างเดียวแต่ไม่ไลฟ์ ซึ่งตนไม่ได้ต้องการแบบนั้น
สรุปดิวรับงานไหมยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าคุยกับผู้จัดการเขา แต่ฉัน offer ไปเขาต้องการแค่รีวิวสินค้า แต่ฉันบอกว่าเธอต้องไลฟ์ ฉันพูดเลย ปกติอะเราจ้างกันเนี่ยไลฟ์หนึ่งประมาณสองหมื่นสองหมื่นห้า ดูจาก story เดียวเหมือนดิวอยากไลฟ์ให้แค่แบรนด์เดียวค่ะหมอ พูดตรงๆนะ เลือกได้เหรอ ตอนเนี้ยอ่ะฉันถาม เชนธนาอยากไลฟ์แค่อามาโดอย่างเดียวได้ไหม ในขณะที่มีเจ้าหนี้อีกหกคนแปดคน ฉันเลือกได้ไหมสมมติฉัน ฉันติดหนี้เขาอยู่ห้าสิบล้านสามสิบล้าน แต่ฉันน่ะ อยากจะขายด็อกเตอร์ของขวัญ บีเซรั่มพี่เอกฉันไม่ขายนะ สลดกี่โมง
ไลฟ์ไปดู
ถ้ามีจิตใจจะคืนเขาจริงๆ เขาอยากไลฟ์แค่แบรนด์เดียว ทุกคนต้องทำตามเขาให้เขาไลฟ์แบรนด์เดียวหรือ เขาติดสัญญาหรือเปล่าติดสัญญามาคุยกันได้ ติดสัญญาตัวไหน มาคุยกันได้หมดเลย
นาทีนี้ไม่น่าติดแล้วล่ะ
นาทีนี้ไม่น่าติดแล้วเพราะทุกคนถอดพรีเซนเตอร์หมดแล้วค่ะ เธอ ฉันไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ฉันร้อนเงินเลยนะ กูยังนั่งขายลิปสีลิ้นกระต่ายเก้าสิบเก้าบาทอยู่เลยเธอ ก็คือฉันก็เลยยื่น offer ไป เขาก็เลยยื่น offer มาบอกว่าเขาขอเป็นถือสินค้ารีวิว ฉันบอกว่านาทีเนี้ย
เอาจริงเหรอเขาบอกงี้จริงเหรอ
ใครจะจ้างใช่ บอกขอเป็นถือสินค้ารีวิวได้ไหม
บ้าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ
บอกไม่มีแล้ว แล้วก็ถือสินค้ารีวิวเนี่ย เธอคิดว่าแบรนด์จะได้อะไร การขอโอกาสอ่ะ ฉันก็เลยบอกเมย์ เอาอย่างนี้ ให้เขาทำงาน แต่ล้านหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวฉันโอนให้เมย์ แต่ให้เขาทำงานให้เขาชดใช้อีล้านเนี้ย เขาขอฝึกไลฟ์ก่อนไม่ต้อง เธอมาฝึกกับหลังบ้านฉัน ก่อนหน้านี้เขาก็ไลฟ์ให้กูต้าตัวหนึ่ง แล้วก็ไลฟ์ให้ไอไอผลิตภัณฑ์เด็กเขา เขาก็เห็นเขาไลฟ์ได้ไม่เห็นจะมีปัญหาเลย นารารับทุกงาน เชนธนารับทุกงาน งานแต่งหญิงงานจอห์นสันงานอะไรมึงเห็นรับยูนิลิเวอร์รับหมดเลย ไม่ได้ว่าอยากจะขายแค่อามาโด เชนไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ แล้วใครจะมาบอกว่ามีสิทธิ์อะไรไปนู่นนี่เขาสิทธิ์ของความเป็นนายจ้างไงมึงไม่รับก็ไม่รับสิคะ คนเขาจะได้เห็นไงความตั้งใจ ความอยากอยากจะกลับมายืน ความอยากจะ ความอยากจะใช้หนี้ ความอยากจะขอโอกาสสังคม เขาก็จะได้เห็นว่าความตั้งใจมันมีเท่าไหร่ คนเราอะนะ เราพูดตรงๆนะ ถ้าเป็นหนี้เขา ทำให้คนที่ไว้ใจที่สุดสนิทเพื่อนสนิทเดือดร้อน ถ้าเป็นฉัน ฉันจะไม่เกี่ยงอะไรเลย ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะเยียวยาความเสียหาย และฉันจะทำให้เพื่อนฉันเห็นว่าฉันตั้งใจนะ